ครับส่วนนั้นไอ้ รายที่หนึ่งครับออกไปแล้วครับป้ายเขียว ดูนี้ว่าจะต้องวินในบ่อไหมครับ ลงบ่อไปแล้วครับ ปั๊มไปแล้วครับปั๊มไปแล้ว จมแล้วจมไปแล้ว อ้าวเตรียมตัวเท ลากเชือกไปเกาะที่แมคโครได้เลยครับ ส่วนต้นล้อโตก็ยังอยู่บ่อเดิมนะครับยังขึ้นไม่ได้นะครับ ยังขึ้นไม่ได้ครับกำลังหาวิธีอยู่ครับ ได้ครับ ยังไม่ขึ้นจากบ่อนะครับทีมต้นล้อโตส่วนทาง ลายป้ายเขียวนะครับลายที่หนึ่งนะครับหมายเลขที่หนึ่งก็ยังอยู่ในบ่อกำลังคล้องเชือกปิดอยู่ครับ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยตอบล้อมาก่อน มาตอบล้อตอบล้อมา มาเลยไม่ต้องให้รอก่อนไป
แถวแรกนั่งนะครับแถวที่สี่นั่งยองๆไปก่อน แถวที่ห้ายืนครับ จะได้แบ่งกันยกครับ ซึ่งจะหาตัวไม่ยากครับ ไปดูนะครับ
เก็บวินเก็บวินเก็บวินเก็บไปเลยเก็บไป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  เก็บไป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 ไงเก็บ เก็บ เก็บวินเก็บวินเก็บวิน
อ่าเบ๊เบ๊
ได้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 เอาตรงนั้นเลย
แบ๊แบ๊แบ๊คุณไปกี่แบ๊
เก็บใต้วินกลางเก็บใต้วินกลาง เก็บใต้วินกลางเก็บมากลาง เก็บมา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 
แจ้งเวลา แจ้งเวลา
เก็บมา
อีกเก้านาทีครับผม
เก็บมาเก็บมา เก็บไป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 ได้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 
เอาตอนนี้
ไปไป
คนขับนะครับเมขึ้นมาช่วยกันแล้วครับ
หลอดดงหลอดดงหลอดดงไป
ต้นล้อโต กำลังจะกลับมาที่ จุดสตาร์ทเอาท่านผู้ชมครับอย่าวิ่งตัดสนามนะครับนักแข่งมาด้วยความเร็วนะครับ อ้าวอ้าวดูนี่ครับว่าจะงัดขึ้นไหม
อ๋อเอหน้าเอหน้าไปเอหน้าเอหน้าเอหน้าที่บอกแก
อ่า เอ๊ะครับ อ้าวเอ็กสู้ครับ อ่างัดขึ้นมาได้แล้วนะครับสู้จนขึ้นมาได้แล้วครับ สปีด และนะครับหลบกันนะครับท่านผู้ชมครับรบกวนหลบกันด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงชีวิตของท่านนะครับ